Add yours คืออะไรใน TikTok Creator TikTok ทุกคนต้องรู้ เปิดค่าการมองเห็นภายใน สามสิบ นี้เท่านั้นนะ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ ก็หลายๆคนนะครับถามว่า add yours คืออะไรนะครับ add yours เนี่ยถ้าให้ผมตีความหมายแล้วก็ลักษณะการเล่นก็คือเหมือนเป็นเว็บบอร์ดนะครับ ให้เราเนี่ยมาตั้งกระทู้ พอเราตั้งกระทู้มาหนึ่งเหมือนเป็นตั้งคำถามหนึ่งคำถาม แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาทำเป็นคลิปนะครับ ตอบกระทู้หรือตอบคำถามนั่นเองนะครับ ในบล็อกนี้ ซึ่งบล็อกนี้ก็จะรวมเอาคนที่ตอบคำถามแบบเดียวกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย มันมีข้อดียังไง บางทีเนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยเราเจอกลุ่มคนนะครับที่มาตอบคำถามแล้วเล่นเหมือนกันกับเรา เราอาจจะสามารถที่จะไปติดตามเขาหรือเขามาติดตามเราได้ไง เห็นไหมครับ เป็นการรวบรวมกลุ่มคน เหมือนกันเลย ถ้าวันนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยคุณทำ add yours ขึ้นมา คุณอาจจะตั้งเป็นคำถามว่าอยากให้คุณทำรีวิวเรื่องอะไร อยากให้คุณทำอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม่ค้าพ่อค้าก็ทำได้ โค้ชครูก็สายโค้ชครูก็ทำได้ เห็นไหมครับ นี่แหละคือข้อดีของ add yours เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ว่าทำยังไง ใต้คลิปนี้มีวิธีการสอนการทำ add yours มีวิธีสอนการเล่นอยู่ใต้นี้นะครับ ไปดูเลย ไปดูเลยนะครับ ผมเอาวางไว้ให้มี สอง อันแค่นั้นพอเลยนะครับ อันที่หนึ่งวิธีการวิธีการเล่น อันที่สองนะครับ วิธีการสมัคร แล้วก็อันที่สามจะเป็นเรื่องของคอร์สเรียนนะครับอ่ะใครอยากเรียนอยากเก่งก็ไปดูเรื่องของคอร์สเรียน แล้วก็ใครอยากเล่นตัดต่อ TikTok Series ตรงนี้ โอเค เข้าใจยังนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยเรื่องพวกนี้แหละ เราลองเอา add yours ของเราไปใช้งานกันนะครับพ่อค้าแม่ค้าคุณอาจจะไปตั้งกระทู้ให้กับลูกค้าของคุณเนี่ย ลองไปตั้งดูว่าเอกอยากได้โปรโมชั่นอะไร อยากได้สินค้าตัวไหนเป็นพิเศษ อยากให้มีอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ย อันนี้คือร้านค้าก็ทำได้นะครับ ส่วนโค้ชครูก็แล้วแต่เลยครับ พวกนี้เก่งอยู่แล้ว เราไม่ต้องบอกเนาะ อ่ะ โอเคไหมนะครับ ลองไปเล่นกัน ใครที่ยังไม่ ใครที่อยากรู้ว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ใครที่อยากมาให้คนรู้จักนะครับ ใครอยากให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ คุณอยากแสดงตัวให้คนรู้จักมากขึ้น นี่เลยเพิ่ม add yours ลงที่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเปิดค่าการเห็นให้กับช่องของคุณเองนี่แสดงตัวตน แสดงตัวของคุณออกมานะครับ อยากเป็นที่มองเห็น อยากเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก add yours ตรงนี้นะครับ กดเพิ่ม แล้วก็ทำคลิปแนะนำตนเองเลยนะครับ แล้วก็แนะนำธุรกิจของตนเอง ตัวเองทำอะไรนะครับ นี่แนะนำที่ add yours ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยเขาไปเพิ่มคุณเองนะครับ ขอให้คุณเนี่ยบอก add yours ให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการจะทำนะ อยากเป็นที่รู้จักครับ ตรงนี้เลย add yours อ่ะโอเค ไปเล่นกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องนายตุ๊กด้วย สาระดีๆมีที่นี่นะครับ ตรงไปตรงมา